ขโมยของรักมัน
ทองหนักเท่าไหร่วะทอง
เออบาทนึงแหละใส่แล้วใส่แม่งใส่แค่วันเดียวเองแล้วก็วางเอาไว้หน้าของแม่งใครหยิบอะไรก็ไม่รู้
ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมหลายๆ คนเจอปัญหาบอกว่าพี่ทำไมไม่แจ้งเตือนเลยทำตามพี่เสือนะฮะเข้ามาที่ช่องพี่เสือมาแล้วนะครับผมแล้วกดปุ่มติดตามครับแล้วก็ไปที่กระดิ่งนะฮะเลือกข้างบนสุดครับตรงนี้เลยนะฮะเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีแจกของจะได้ทันคนอื่นเขานะครับอย่าลืมทำตามพี่เสือด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผมทุกคน สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับเสือครับผมวันนี้เราอยู่กันในรายการเสือชอบแกล้งครับผมทุกคนตอนนี้นะครับพี่เสืออยู่ที่จังหวัดปราจีนครับง่ายๆคืออยู่บ้านปาล์มนะครับหลังจากที่เรากลับจากวันเกิดคิงนะครับผมแล้วก็มานอนบ้านปาล์มนะครับแล้ววันนี้ครับเป็นตอนเช้าเช้ามากๆด้วยนะครับปาล์มจะไปกรุงเทพนะครับ ผมอาจจะไปกรุงเทพด้วยเหมือนกันแต่ว่าไปคนละที่ผมจะเอารถไปหาพี่บอยนะครับแต่วันนี้ผมก็เลยคิดอะไรออกนะครับคือวันนี้ผมจะมาทำคลิปขโมยของรักมันแต่ผมไม่รู้ผมจะได้อะไรนะต้องไปหาดูนะครับตอนนี้คือหลับสนิทกว่ามันจะตื่นนู่นน่ะเที่ยงนะครับโอเคใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับขอมาโคตรเยอะแกล้งพี่ปาล์มหน่อยแกล้งพี่ปาล์มหน่อยกว่าจะเจอกันนะครับผมส่วนตอนวันเกิดคิงเนี่ยพี่เสือไม่ได้ถ่ายเพราะว่าหลายๆช่องก็ถ่ายแล้วนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายนะโอเควันนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปตามหาของรักไอ้ปาล์มกันแล้วเอาไปกรุงเทพเลยแล้วผมจะให้มันหัวร้อนจริงๆด้วยนะครับแต่ผมจะเอามาคืนทีหลังนะผมจะให้มันหัวร้อนแบบจัดๆเจอพี่ชายที่รักคนนี้ทั้งทีก็ต้องจัดกันหน่อยไปทุกคนโอเคทุกคนแต่ก่อนอื่นนะครับเพื่อไม่เป็นการดราม่านะครับเดี๋ยวเราไปขออนุญาตย่าดีกว่าเพราะว่าย่าตื่นตั้งแต่แบบตี 3ตี 4แล้วนะครับผมไป ย่าอยู่ไหนเนี่ย เจอย่าแล้วเจอย่าแล้วย่าครับ สวัสดีครับอันนี้ผมขอถ่ายคลิปเขาย่าผมจะทำคลิปขโมยทองปาล์มย่าแต่ผมไม่ได้ขโมยจริงนะ จะบอกย่าก่อน <laughs> เดี๋ยวเข้าใจผิดโอเคครับย่าขอบคุณครับครับโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ขอย่าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่เสือจะเข้าไปหาข้างในนะครับว่าเราจะได้อะไรนะครับที่จะติดไม้ติดมือกลับไปงานนี้น้องรักของพี่ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาในบ้านแล้ว อันนี้ของผมอันนี้ของผมอันนี้รถมังกรนะเดี๋ยวผมไปดูในห้อง โทษ ไปแล้วเนี่ย อันนี้กล้องมันนะครับทุกคน เฮ้ยทุกคน เปิดผิดเปิดผิด ย่า ผมได้ของแล้วครับ <laughs> ผมไปก่อนนะครับย่าได้ของแล้วได้สร้อยแล้วครับนี่ <laughs> เดี๋ยวผมมาคืนย่า ครับไปนะทุกคนแป๊บนึงทุกคนผมขอใส่ก่อน แป๊บนึงอย่างรีบอ่ะ นี่ครับทุกคนนี่ ไปแล้วครับทุกคนผมว่าเก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้ให้อย่างดีเลย โอเคไปเดี๋ยวผมขอไปก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวผมถ่ายดูผมถึงไหนแล้วนะ โอเคน้องรักพี่รักน้องนะจุ๊บ ทุกคนครับตอนนี้ผมแบบว่ารถติดมากครับทุกคนนะตอนนี้ผมอยู่กรุงเทพแล้วนะครับก็รถติดมากนะครับยังไม่ได้เอารถไปทำเลยทีนี้นะครับและปามันโทรมาด้วยทุกคนคือมันโทรมาแต่ว่าผมถ่ายไม่ทันใช่ไหมถ้าผมปฏิเสธไปแล้วผมไม่รู้ผมไม่เห็นอะไรเงี้ยนะครับผมเดี๋ยวรอมันโทรมาอีกรอบนะครับน่าจะโทรมาแล้วแหละเพราะว่าหาไม่เจอแล้วเพราะอยู่กับผมนะครับผมหาไม่เจอนะเพราะอยู่นี่ ปาล์มจ๋าปาล์มจ๋าอยู่นี่นะนี่นะครับทุกคนหาไม่เจอแน่นอนเดี๋ยวยังไงปาล์มก็ต้องโทรมาเดี๋ยวถ้าโทรมาผมจะพยายาม รับให้ทันครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนไปเจอกันเจอกัน สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับเสือครับผม <laughs> วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เรายังอยู่ที่กรุงเทพนะครับผมเรามาซ่อมรถนะครับก็คือปาล์มมันโทรหาผมหลายรอบมากแต่ผมอัดไม่ทันเพราะว่าปาล์มมันโทรมาในช่วงที่แบบผมไม่ได้ถือกล้องไว้ทุกคนเข้าใจป่ะแต่ผมจะให้ทุกคนดูนะครับว่าทองปาล์มเนี่ยอยู่กับผมจริงๆนะครับนี่ไงเป็นไงปาล์มอยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยวผมเนี่ยจะโทรไปถามมันเลยว่าปาล์มเป็นไงเจอสร้อยยังอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยโอเคนะผมจะโทรหามันเลยแล้วกันนะไม่รู้จะรับหรือเปล่านะเวลานี้นะผมโทรหาก่อนแล้วกัน โหลปาล์ม
ฮัลโหลพี่
เป็นไงบ้างเจอทองยัง
ไม่เจออ่ะ
ไม่เจอเลยเหรอ
ไม่เจอ
โอ้
แม่งผมอุตส่าห์วางไว้ผมดีๆแม่งใครหยิบไปวะ
พี่เปิดกล้องไม่ได้นะพี่ขับรถอยู่ดูหน้าตาเคร่งเครียดเกิน
มันน่าเบื่อพี่ผมก็วางของผมอยู่ดีเพิ่งซื้อมาด้วย
ทองหนักเท่าไหร่วะทอง
บาทนึงมันมีบาทนึงแหละ
โอ้บาทหนึ่งก็อุ้ยเกือบ30,000เลยนะ
นั่นแหละผมก็ซื้อมาผมก็ ใส่แล้วใส่แม่งใส่แค่วันเดียวเองแล้วก็วางเอาไว้หน้าของแม่งใครหยิบไปก็ไม่รู้
ใส่วันเดียว
ใส่วันเดียวใช่ที่แรกเอามาเก็บแล้วก็พอเอามาใส่อ่ะแล้วพอวางไว้หน้าคอมแม่งก็หาย
โอ้โห แล้วไม่สงสัยใครบ้างดูคนอื่นยังไงไอเอาไปเปล่า
ผมถามหมดแล้วในบ้านผมไม่มีใครขโมยหรอก
เอาแล้วจับบ้านถ้าจับได้มึงจะทำยังไงเนี่ย
ไม่รู้แต่ผมเบื่อก็คงถามมาว่ามันเอาไปทำไมอ่ะแค่นั้นแหละ มันไม่ใช่เรื่อง
เอา เราหาดีแล้วยังตามซอกตามซอยนู่นนี่นั่น
ที่ผมหาดีผมหาหมดแล้วมันไม่เจอ
หาหมดเลยเหรอ
หาหมดแล้วผมหาทุกช่องแล้วมันไม่มี
เฮีย พี่ก็ไม่เห็นเหมือนกันนะพี่ก็ไม่เห็นเหมือนกันนะ
ไม่รู้ผมไม่รู้ ผมเบื่อว่ะไอ้พอแบบ แต่นี่ผมไม่ได้โทษพี่นะแต่ว่าปกติแล้วตอนพี่ไม่มาผมวางไว้มันก็ไม่หายนะแต่ผมไม่ได้โทษพี่นะ
เอาเฮ้ยเองว่าพี่หรือเปล่าเนี่ยเอาดีๆ
ไม่อันนี้ผมพูดให้ฟังคือปกติผมวางไว้มันก็ไม่หาย
ไม่เรารู้ไหมว่าวางไว้ตรงไหนเนี่ยอาจจะลืมหรือเปล่าอาจจะไปวางไว้ในห้องน้ำหรือว่าข้างนอกหรือเปล่า
วางไว้โต๊ะคอมผมวางไว้ในโต๊ะบนโต๊ะคอมผมถอดเสร็จผมวางไว้แล้วผมไปอาบน้ำ
ใช่เหรอว่าไม่หายหรอกหาดูดีๆในบ้านแหละมั้ง
ผมหาแล้วพี่ผมหาแล้วผมไม่เจอ
ไม่เจอ
ไม่เจออ่ะ
โอ้โห
โคตรน่าเบื่อเลย
แล้วถ้าเกิดว่าหาเจอทำไงไปบนไหมแบบว่าให้หาแบบสร้อยทองเจอผมจะทำอะไรอย่างเงี้ยเผื่อมันได้ผลนะแบบของเรามองไม่เห็นไง
ใช่เหรอผมไม่เคยทำอะไรแบบนั้นนะ
เอาเหรอ
ไม่รู้ว่าผมแบบโคตรโมโหเลยแบบใส่วันเดียวอ่ะใส่วันเดียวแล้วหายเลยพอถอดไปก็หายเลย
เดี๋ยวพี่เปิดกล้องแป๊บหนึ่งพี่จอดรถแล้ว
โอเคพี่
เดี๋ยวว่าเปิดกล้องก่อนเห็นหน้าพี่ป่ะเห็นหน้าพี่ป่ะ
เห็นครับ
เออ
ฮะ
何？お前はもう死んでいる。
โอ้ยแม่
อันนี้ใช่ป่ะ
อะไรวะ
อันนี้ใช่ป่ะ
แล้วพี่ถ่ายอะไรถ่ายเพื่ออะไรอ่ะ
เห็นกล้องป่ะอ้าวโอ้โหระดับราชาการแกล้งไปแล้วก็คือพี่ถ่ายคลิปเอาสร้อยเนี่ยไปขายพอขายเสร็จเนี่ยได้เงินใช่ไหมพี่จะเอาเงินทั้งหมดที่ขายสร้อยได้ไปบริจาคช่วยเด็ก
พี่แต่มันเป็นของผมพี่จะไปบริจาคเพื่ออะไรอ่ะ
ก็ทำบุญให้เองไงเนี่ยโอเคไหม
โอ้พี่โตแล้วด้วยพี่เล่นอะไรของพี่วะ
เดี๋ยวปิดกล้องแล้วไม่พี่ขายจริงทองเนี่ยโอเคนะ
ไม่เอาไม่เอา
โอเคเนี่ย
พี่ไม่เอา
ก็ ไม่ถ้าขายพี่บริจาคเด็ก
ไม่เอาก็เดี๋ยวผมอยากบริจาคผมบริจาคเอง
เดี๋ยวอยากได้ก็มาเอาเองดิวะ หาพี่ให้เจอก็ได้
พี่เอาไปพี่ก็มาคืน
โอ้โห อันนี้นะครับเรียกว่าเสือชอบแกล้งครับพวกแบบว่าหมั่นไส้เด็กเด็กกระโปรงที่แบบว่าแกล้งกันแบบกากๆอ่ะก็เลยแบบสั่งสอนซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
พี่เอามาคืนเอามาคืนผมไม่ตลกเอามาคืน
เอาเฮ้ยก็หยอกเล่นเบ้าเดี๋ยวค่อยไปคืนก็ยังไม่รู้จะไปตอนไหน
เอามาสาระเอามาคืนเอามาคืน
มันส่งไม่ได้ปาล์มเข้าใจว่ามันส่งไปรษณีย์ไม่ได้
เอามาคืนขับมาคืนไง
โอ้ขับเลยเหรอ
ก็ทำไมพี่ตอนเราไปพี่เอาไปได้วะ
เอ้าตอนเอาไปมันก็หยิบมาจากบ้านไงก็อยากหยิบก็หยิบแค่นั้นเองใครจะทำไมเหรอ
ไม่เอามาคืนเอามาคืนพี่อย่าผมไม่เล่นแล้วพี่ปิดด้วยคลิปไม่ต้องลงด้วยลบด้วย
เอาไม่ถ่ายแล้วไม่ถ่ายหรอกก็คลิปอะไรเนี่ยไร้สาระ
ไม่
ไม่แต่ว่าทองเนี่ยเอาจริงแค่นี้เองเอาไปบริจาคไว้ไม่ได้เอาไปทำอะไรเลย
ไม่ตลกไม่ตลกเอามาคืนสาระ
งั้นเอางี้
ผมไม่ตลก
งั้นเอางี้เดี๋ยวจะเอาไปเลี้ยงเด็กดิ้งห้วยตี
อะไรอะไม่เอาเฮ้ยพี่ฟังไหมวะ
โอ้โหมันเงินทองเป็นของนอกกาย
มันก็รู้ของน้องกายแต่เอามาคืนมันของผม
อะไรเฮ้ยพี่ก็ทำคลิปแกล้งเดี๋ยวค่อยเอาก็ได้เดี๋ยวพี่ไปหาเอาอีก2 เดือน
ไม่เอามาตลกไม่ตลกเอามาคืนเอามาคืน
อีก2 เดือนเดี๋ยวไป
ไม่เอาวันนี้เอาวันนี้ขับมาคืนเอาวันนี้สาระด้วย
วันนี้มันจะไปได้ไงกูไปอยู่ไกลแล้วเนี่ย
ไม่เอามาคืนพี่ไม่เอาผมก็บล็อกเฟซบล็อกอะไรเนี่ยแหละก็ไม่ต้องเจอกันแค่นั้นแหละ
โอ้โหแค่นี้ตัดพี่ตัดน้องเลยเหรอวะแค่เงิน20,000นะเว้ย
ไม่แล้วไม่ใช่เรื่องเล่นไหมล่ะพี่ไม่บอกอ่ะ
อ๋อก็จะเรียกว่าทำคลิปแกล้งเหรอก็แค่ทำคลิปแกล้งน้องไงแบบแค่เอาทองไปขายแล้วก็ไปเอาไปบริจาค
ไม่ผมหาพี่หรอก ไม่ มาคืนด้วย ไม่ตลกพี่โตแล้วเอามาคืนไม่ตลกแล้วจะลบด้วยคลิปแบบอย่าลงด้วย
โอ้โหเกินดูเห็นไหมเนี่ยอย่างสวยเลยอ่ะดูดิแล้วมันเนี่ยมันใหม่อยู่เว้ยมันขายได้เงินเต็มเว้ยเข้าใจป่ะตอนเนี้ย28,000โอ้โห
เฮ้ย
ดูดิใส่ได้ไหมเนี่ยดูห้อยหูก็ได้เอา
เฮ้ย
ดูดิโอ้โห เนี่ยเห็นปะสวยป่ะ
ไม่ตลกพี่เอามาคืนเอามาคืนสาระเอามาคืน
<laughs>
ไม่ตลกด้วย
ดูทุกคนดิทุกคนดูดิโอ้โหดูดิ
โคตรน่าเบื่อเลยว่ะ
ก็เสือชอบแกล้งไงรู้จักบ้านรายการเนี่ยเป็นรายการที่แบบว่าโหดที่สุดแล้วในโซเชียล
พี่โตเลยนะไม่เล่นอะไรไม่รู้เรื่องว่ะ
ป๋ามันไม่หายหรอก
ไม่เอามาคืนเอามาคืนผมไม่ตลกรู้แล้วว่าไม่หายอย่าเอามาคืน
เอางี้ขอยืมใส่ก่อนยืมใส่แบบไปโกโก้โชว์สาวก่อน
เอามาคืนเฮ้ยพี่ฟังไม่รู้เรื่องเหรอวะ
ปาล์มกูไม่ให้หรอกกูพูดจริงเอาดิกูไม่ให้อ่ะเอาดิ
โตแล้วนะทำอะไร พี่อะบ้าพี่โตแล้วนะเว้ย
เอาอยากได้ก็มาเอาเองแต่ว่าถ้าให้ไปเอาไปให้ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วบ้าจีนอ่ะไม่ไปหรอกแค่นี้แม่งมาโวยวายแค่ทองป่ะ
โอ้แค่ทองประดูประกูด
แค่นี้แหละเสียเวลาเดี๋ยวกูขับรถต่อแล้วเดี๋ยวไปอุดรต่อเพราะเดี๋ยวต้องแวะร้านทองขายอีก
เฮ้ย เอามาคืนก่อน
ไปแล้วไปแล้วปาล์มไปแล้วบ๊ายบายปาล์มเจอกัน โอเคครับทุกคนไม่ต้องดราม่านะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปคืนน้องที่บ้านนะครับผมก็ใครที่อยากดูคลิปให้ผมเอาทองไปคืนปาล์มแล้วปาล์มจะเป็นไงนะครับเฮ้ยมันโทรมาแล้วทุกคนดูมันโทรมาแล้วแป๊บนึงนะ อะไรปาล์มจะขับรถ
เอามาคืนพี่อย่าติดตลกได้ปะวะ
แค่นี้แหละก็แค่ทองไม่เป็นไรหรอกพี่น้องกันให้ได้กันได้โอเคบ๊ายบาย ไปแล้วกู โอเคครับทุกคนก็ทองนี้นะครับไม่ต้องดราม่านะผมก็แกล้งน้องเล่นๆนะครับเพราะว่ายังไงผมก็ต้องเอาไปคืนน้องนะครับเพราะว่าผมก็มีของผมอยู่แล้วนะครับนี่นะแต่ว่าอันเนี้ยคือเป็นสร้อยน้องนะครับก็อยากจะฝากเตือนสติทุกคนนะครับจะวางสิ่งของมีค่าเนี่ยควรวางให้ดีนะครับแม้ว่าเป็นที่ที่เราแบบมั่นใจแล้วว่ามันจะไม่หายหรืออะไรมันก็ยังแบบมีงูเห่าอย่างผมเนี่ย <laughs> หยอกเล่นนะครับจริงๆเนี่ยมันไม่สามารถไว้ใจใครได้ง่ายๆนะทุกคนก็อยากจะเตือนสติทุกคนที่วางสิ่งของมีค่าเนี่ยควรเก็บให้เรียบร้อยมิดชิดไม่ว่าจะไปที่ไหนที่บ้านหรือว่าที่ห้างสรรพสินค้าหรือที่ไหนก็แล้วแต่นะครับต้องควรเก็บของมีค่าไว้ให้ดีนะครับแล้วส่วนทองของปาล์มเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยครับจะไปเซอร์ไพรส์มันแล้วของไปคืนมันนะครับแล้วก็คงมีของขวัญเพิ่มไปอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปแกล้งที่ทุกคนขอมาเยอะมากนะไปแกล้งปาล์ม NONTAWAT N.T นะครับผมก็ตามนั้นเลยครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดคอมเมนต์ด้วยนะครับใครที่อยากสมัครสมาชิกเป็นพี่น้องพี่เสือนะครับผมก็ไปกดที่สมัครสมาชิกได้เลยนะครับผมไปแล้วทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ